โอ้ย จักดอกคือเรียงคิวแท้ เข้าแถวดีค่ะ
ได้เวลาเข้าป่าหาเห็ดครับ มาเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
กะมื้อนี้พ้อบ่าวยงกับสาวหลันนะครับ เฮาจะพามาเก็บเห็ดให้เบิ่ง มากับไอ้จอยโนนทองครับ พู้นครับ อ้ายเลยพู้นครับ นี่ครับเห็ดครับ กำลังใหญ่ นี่คือเห็ดผึ้งคามนะครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่ ปิดไว้ก่อน มันใหญ่ มาแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานครับพุ้นเด้ กระตา
โอ้ย สองดอก
ผลเป็นหมู่เลย
กำลังขึ้นเหมือนกันค่ะ
แม่นครับนี่
โอ้โห มาออกใหม่เลยจ้า
สวยๆ งามๆ เลยครับ
งาม ดอกแรกของปีเลยเนาะ
แม่นครับ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ได้เวลาเก็บเห็ดกันเนาะครับ
โอ้ย จีหลัง มื้ออื่นคือสิออกคักเลย เห็ดเป็นทางใหญ่
ครับ
กำลังขึ้น
เลือกเอา เลือกเอา เลือกเอาเฉพาะดอก
เอาดอก
เออ ชึบ นั่นละ
ปิดไว้เนี่ย ขาวดิน
ขาวดินหรือว่าเห็ดข้าวแป้งครับ แต่ละหม่องเอิ้นบ่คือกันเนาะ
โอ้ย จักดอกคือเรียงคิวแท้ เข้าแถวดีค่ะ
ทั้งหมดแถวตรง
แสดงว่าเป็นนักเรียนมาก่อน
เอาเฉพาะดอกใหญ่ ดอกน้อยเอาไว้ครับ
เอาส่ำนี้
เดี๋ยวปิดไว้ครับ
ปิดไว้ก่อน มื้อใหม่พ้อกัน เฮ้ย เห็ดเฮา
ปาติโต
เป็นหมู่เป็นพวก
ยุ่งกับพ่อยุ่ง
ใหญ่นี่คือสิ
สวยงามครับ
ดอกนี่ กัน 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 เอา เห็นไหม
ครับ สวยงาม ดูกันยาวๆ แล้วกันมา ครับ
ของมันเที่ยวใหม่
ครับ
ดอกนึง กับตา กับตา โอ้ หมู่เดียวสิได้ส่ำใดล่ะนี่
เอากะลุ้นเบิ่งครับ จัดไปข้างหน้าเลยครับ ติดข้างหน้าเข้าไปหน่อยนึง เอาอยู่ก่อน
อ้าว นี่หว่าเห็ดนี่
เห็ดปวดดิน
เห็ดปวด
เห็ดเป็นกระจ้อนเด้อ
ดอกนี้นะ
เห็ดเป็นกระจ้อนดำครับ
เห็นบ่
โอ้ย ครับ มันมา โอ้ ครับ มาปิดครับ
งามเนาะ
ดอกนี้งาม
นี่ อะไรนั่นสิ
หนังเดียวกัน
นี่จอนดำก็
แม่น
มาตามมา อุ้ย ดีดอกนึง ดอกนึง
ว่าเสียไปเลยจ้า โอ้ ตั้งนาน เห็นบ่
เห็น
เห็นไหม
เฮ้ย
โอ้
นี่บ่
เห็นแล้ว นี่ เอาน้อง
นี่
เอาหลานเก็บหมดเลย ให้โชคให้มานะครับ สาธุ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางครับ นี่ครับ ดอกง่ายๆ ครับ เปิดดอกง่ายๆ จังหน่อย เออ นะ
กำลังแดงอำลำที่ กำลังออกเหรอ
แม่น
เห็ดออกใหม่ค่ะ
มากับตาไม้วะ โอ้ กับตาไม้มา
ห่มเดียวอะ ห่มเดียวเลยเนี่ย หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
ยังไม่หมดก็ได้มาแล้วนี่
พี่ พี่บ่ยุ่ง
โอ้โห โอ้ย หมาน
เก็บอย่างไว
เก็บอย่างไว นี่ครับ นี่
นี่ก็เพิ่งไปก่อน
เดี๋ยว นี่ดอกนึง ยังจะกล้ามันออกอยู่นี่
เดี๋ยว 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 โอ้ย กำลังงามเลย เป็นตาฮักแฮง
คือปะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ สะออนดี สะออนดี
แม่น โอ้ย เดี๋ยว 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 ตื่นเต้น ผมก็เก็บเห็ดใหญ่เป็นเห็ดหวาน
ดูกันยาวๆ นะครับ ลากยาวเลย อยู่ข้างหลังกับพี่ครับ นี่ก็นั่น นะครับ โอ้โห
หลุมเดียวค่ะ เกือบเข้า 30 ตัว ได้บ่นี่
คือว่าได้อยู่
เด้อ บ่ทันได้ไปฮอดไสจ้ะ แน่นอนของเขาอีหลีดอก นี่เด้ นี่เด้ เฮ็ดเป็นก้อนดำก็มี โอ้ย พี่ พี่ พี่
โอ้โห ข้างหลังเต็มเลย
โอ้ย มาเบิ่ง
นี่ เกี่ยวมาดูเลยนะ
ตื่นเต้น เสียงดังคนสิมา เสียงดังสิ เห็นไปดิ ตื่นเต้นมาก เร็วๆ ค่ะ
อยู่ข้างหลังกันหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ออกไป
เฮ้ย นี่จ้ะ สอง
เอาเร็ว เร็ว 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 นี่ดอกแห้งตาม
ใส่ผ้าไว้ทีหลัง กูสิพัดขาบ่ทัน เห็นไหม เต็มมือแล้วเนี่ย เอาตามาใส่กัน
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเก็บข้างดอกนี้ ดอกนี้
หมู่นึง เห็นเด้อ เกิดมาบ่เคยเก็บเห็ดนี่
สู้นะครับ ข้างน้อย โอ้ นี่ มันมา เก็บข้างหน้า ข้างใต้หน่อยดิ
ขาแม่
ดอกนี้มัน
จังได๋วะ
โอ้โห ยังบ่ได้หมดนะครับ ข้างหลังก็มีครับ
เต็มเนาะ บ่ทันได้หาเลย
ต้นไม้ เอา เก็บ ต่อครับ สมการรอคอยครับ
โอ้ย
มาแล้ว ใครชอบกดไลค์กดแชร์รัวๆ เลยนะครับ คลิปนี้สะใจมากครับ โอ้โห ดอกยังไงเมื่อกี้ โอ้ย ครับ
หมู่เดียว
ยังบ่หมด
หมดดอก
ใจเย็น
ฮ้อน นี่ดิ
หายใจก่อน เอา ค่อยหายใจก่อนเด้อ
อุ้ย ดีๆ
ไม่ต้องเสียสิครับ รสชาติ โอ้โห มันๆ เน้นๆ เลยครับ ใหญ่ๆ แฮงเลย พี่ดีลั่น พี่ลั่น พี่ลั่น เอาพี่ เออ พี่ นี่ ลองเหยียบนะ อันนี้มันออกนี่ไม่ใหม่ นี่ดิ ขาไม่ได้ใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยๆ ซอง ไอ้ปอกๆ เลยบัดนี้สาวลาน กดดันครับ ค่อยๆ ส่องหาตาสาครับ ปีที่แล้วอยู่นี่ เขาถิ่มอยู่นี่เต็มเลย เอามาต่อครับ ใจเย็น นั่นแหละ คิดว่าน่าจะออกไปทางบน ด้านบนไปเรื่อยๆ
มันออกมาทางเทิง
โอ้โห เต็มเลย
เคยได้เห็นเห็ดหลายปานนี้ เจ้าเคยเก็บบ่
บ่ ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเนาะ
นี่ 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 ดอกนี้
คิดบ่พอ
นี่ครับ เบิ่งกันยาวๆ อันคักเลยครับ 11 นาทีผ่านไป เก็บกันแบบรัวๆ เลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย
สิได้ซิด
มันมือพี่น้อง มันมือเลย
สิได้ซิดหมวกทิ้งเลยเด้อ
พี่น้องว่ามันมือแฮง เก็บแล้วมันมือ เดี๋ยวมาพี่ มาพี่ นี่พี่น้อง
สิเอาหินเดียวสินี้เนี่ย
เคลียร์ เคลียร์ได้ไหมบ้างเห็ดได้ไหม
โอ้ย ออกขนาดนี้เลย
มันไม่ต้องเลย
หุมเดียว
ตายตีละ บ่อยากจะเชื่อครับ เบิ่งตาแบบไงตรงนี้ดิ เนี่ยมากันหมด ต้องใจเย็นๆ ในการส่อง แต่ว่าอาจจะอยู่ในใต้ใบตองหลายดอกอยู่นี่ เออ ข้างหน้า ข้างหน้าตรงนั้น โอ้ หาจะได้หรือเปล่า
ฮะ
ข้างหน้านี่เลย โอ้ ลองไปที่ด้านบนนี่บ่ ค่อยๆ ส่องไปจังซี้ครับ ออกเป็นหมู่ใหญ่เลย ใครแน่ หมาแน่ เห็นแบบหมดเลย พี่เดลัน พี่เดลัน พี่ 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 โอ้ครับ ดอกบางใหญ่ได้ครับ ยังไง นั่น เดี๋ยวมัน โอ้ ข้างใน เพื่อนๆ นะ
กินเป็นหลายหมูเสียพ่อหมด
ม่วนคักม่วนแน่ โอ้ นี่สะใจแล้วครับ ครั้งแรกในชีวิตผมกับสลัน สุดยอดเลย เบิ่งใบตองแห้งปานนี้มันสิมีได้จั่งใดเนาะ
มีอยู่แต่มันก็บ่ออก
แต่ว่าโชคดีแฮง ค่อยๆ ซ้อมมาสิครับ เห็นบ่ ออกเป็นทางไปคือตอนนั้นบ่ อ่ะ มา มา ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ มาเบิ่งผลรวมมาครับ ผลรวมมา โอ้โห Amazing แฮง สุดยอดเลยครับ มันๆ
สุดยอด
กดไลค์แหน่ กดไลค์แหน่ สุดยอดเลยครับ ไป ถ้าแม่นมักลืมซับสไครบ์ กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สะใจเลยครับนี่ หมู่เดียว
ครึ่งกะต่าจ้ะ มีแต่จุ่มๆ
50 กว่าดอกเลย
ถึงเลยค่ะ
มันๆ มันๆ ครับ ไปหากันต่อ คือจังหวะจังสัน
สงสัยเฮาสิเตะ
เกลือหลายจะได้หล่มหมดเหรอ
บ่แม่นย่างเตะเฮ็ด
หล่มถึงเลย มองไม่เห็นนะครับ
ตอกมันหนาเนาะ มันอยู่ที่มัน
ดอกงามเลย เก็บกันหมดเลย เอาเก็บอันนั้น
เอาคู่กันเลย
เราเป็นพี่น้องกัน
หาแล้วหาอีก ห่มเดิมๆ ยังพออีกเนาะ
ค่อยๆ หาเห็ดมันกำลังออกใหม่ โอ้ ดอกงามๆ นี่ นี่ โอ้ ลองดู
เห็ดก็ยังหลาย ใบตองก็ติดแต่มือ
อู้ ข้างหน้าก็ต้องต้นไม้ เกินๆ ขึ้นนี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ นี่ มันๆ โอ้ย ที่ล่มแล้วนะ
ฮะ
ล่มแล้วนะมึง เคียล่ม
โอ้ พี่ โอ้ พี่ ตื่นเต้นหลาย จะได้เห็นหุ่มมันหมดเลย
ครับ มันมา มันมา เฮ้ย มันมือ สุดยอดเลย มันจริงๆ มันพระเจ้าค่ะ
มันโพด มันโพด
นี่วะ เอาลงพีก่อน เอาพีก่อน มันจะเลยโซน ปูนตั้งหนาว หนาวด้วย
ใจเย็นๆ
โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ครั้งแรกในชีวิตผมกับสาวลัน
ชิมเบิ่งก่อนมันขมบ่ เดี๋ยวไปนำ ชิมไปนำ เอาจุ่มเต็มเลย
พูดเลยตั้งนานแล้วนี่
เห็นบ่
เก็บม่วนเก็บงัน สะใจจู พูน พูน เอาไปคนก่อน
เอาไปไหนก่อน
เอาไปปีก่อนไป โอ้ เงินไปตอง โอ้ ตั้งหนา
ใช่ปะ
โอ้ ตั้งหนา โอ้ สองดอก นั่นแหละ <laughs> อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย เอานี่ก่อน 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 มันจะเหยียบ
อีหยังวะ เฮ้ย
นั่น แต่ใบตอง เบิ่งดอกไม่ได้บอกใหญ่ โอ้โห เอาไป อ้อม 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 ข้างใน ดอกใหญ่ถือสองสามดอก
นี่ค่ะ
พื้นเดียวข้างใน
เขาก็เนี่ยบ่ค่อยเห็นเลย
เอา
นี่บ่
บ่พี่
เอาเปิด
ปูนข้างในปูน โอ้โห นี่ครับ ย่างออกมาใกล้เดี๋ยวเนาะ ไปฮอดพระรามเก้าพุ่นน่ะ
ข่อยคือเขามาใกล้
ตาย กว่าสิมาฮอดคลองเตย <laughs> เอา
ตายนี่ กัดทางเบิ่งบ่เปิดทางคนเฒ่าเนาะ
เอาก็ว่าอยู่นี่ ปูนเฮ็ดในเงาใหม่ก็แม่นปูนนะครับ
หมอก็เสียพวกหมอข่าวหลาย
สุดยอดเลย อันนั้น ปูนในต้นไม้ใต้เห็นปะ
จุ่มหนองหลายเลยเนาะ
เออ กำลังขึ้นใหม่
งามเนาะ โอ้
โอ้โห สองดอกเลยตัวน่ะ สองดอกเลยครับ
กำลังงามเลย นี่แม่นเนาะ ต้นไม้
ธรรมชาติสรรสร้างครับ ของดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่ง เก็บกันม่วนมือเลยมื้อนี้ เอา จะเข้ามาได้เมื่อกี้ <laughs> มันคือใบตอง โอ้ย นี่คือใบตองหักเลย เบิ่งดิล่ะ หาสิพอกัน โอ้ จี้เต็มเลย
เห็ดผึ้งหวาย ดูเห็ดผึ้งขมเนาะ
หมานอยู่เด้อ
เอ้า โอ้ย หมานอยู่ในสอง
กะต่าใหม่
เต็มกะต่า กะต่านี่จะที่ออกเพราะว่าตกผาดเลย
เห็นบ่นี่
เห็น
ย่างผ่าน ผ่านไปผ่านมา
สวนทะเลกันอยู่เนาะ คนก็ได้
ดอกมันเนียนเนี่ยคือใบใหม่เนาะ ดอกมัน เบิ่งเสียงใบตองแห้งเนี่ยครับ <laughs> มันอย่างนี้ก็ยังออก โอ้ ออกคู่นี่ เห็ดแฝด โอ้ย แสดงว่างวดนี้สิออกคู่บ่เห็ด ไอ้เลข <laughs> ขาวดินดอกหนึ่งครับ นี่ ว้า เอา อยู่ในโฮมแต่ก็ยังส่องอีก <laughs> พ้อเสย ไม่รอดสายตาสาวลั่น สาวลั่นพ้อดอกหนึ่งครับ ตั้งหน้า โอ้ ก็ยังเห็นดอกเดียวนั่นน่ะ เป็นหมู่เลยเนาะ ครับ ดอกงามมาเลย อยู่จังซี่ครับ ครับ โอ้โห ดอกใหญ่แฮง แปลกเห็ดชนิดนี้ แต่พ้อดอกหนึ่งแล้วมีหมู่ครับ ออกเป็นหมู่ใหญ่เลย มัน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  จอดเลย เคลียร์ไปเคลียร์มา กิ่งเขาร้อนลงมา อ๋อ แนมบ่เห็น
จ้างหัว
แม่นบ่ โอ้ เห็ดดัง
เห็ดเผิ่งเลย
เห็ดเผิ่ง
อ้าย ดอก
ครับ แล้วหัวหัก หัวหักเลย
บ่ได้เก็บแล้ว
ครับ เคลียร์หลายโพดครับ <laughs> ย่างไปย่างมาแทบบ่เห็นเลย หลอดสายตา เผิ่งกระจ้อยครับ เผิ่งหลายดอกหนึ่ง
โอ้ย เป็นลม งามเพิ่นเนาะ
อย่างงามเลยครับ ยังใบตองหนาแฮง
ก็มีแต่ใบตอง
ดอกงามๆ ครับ ดอกตุ่มๆ เลย ผึ้งกระจรดำ
เห็ดแล้วดอก
บ่ ใบตองมันหนา ครับ ดอกไม่เท่า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ม่วนได้บ่ครับ มื้อนี้ผมกับสลัดพามาหาเห็ดนะครับ พี่เห็ดเนาะ เกือบเต็มกะต่า โอ้โหๆ
สองหมู่ใหญ่
สุดยอดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าคลิปนี้ออกไปนี่แฟนคลับคือสิหลั่งไหลมาหลาย
คักเลยแม่นบ่
<laughs> คือสิถืกใจคักเลยล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เราจัดเก็บกันอยู่ที่วัดป่าโนนทองนะครับ กับไอ้จอยโนนทอง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์นะคะ